ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การเดินก็เป็นสิ่งสำคัญในการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ แต่ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าการเดินนั้นสามารถทำให้เกิดพลังงานได้ด้วยค่ะ วันนี้รายการพลังงานเพื่อชีวิตจะพาท่านผู้ชมไปพบกับนวัตกรรมพื้นกำเนิดพลังงานค่ะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรน่าสนใจแค่ไหนนั้น ติดตามชมกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ นวัตกรรมพื้นกำเนิดพลังงานของกลุ่มนักศึกษา จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เกิดขึ้นจากแนวคิดที่จะเก็บเกี่ยวพลังงานจากสิ่งแวดล้อม ที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมในชีวิตประจำวัน เช่น การเดินการวิ่งของคนหรือรถยนต์ ซึ่งเป็นพลังงานกล เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เพื่อนำมาเก็บไว้ในสิ่งประดิษฐ์ พื้นกำเนิดพลังงานที่คิดค้นขึ้นมา เพราะการเหยียบหรือเคลื่อนไหวในพื้นกำเนิดพลังงาน จะทำให้เกิดการยืดและยุบตัวของพื้น และหากเกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยๆ ที่ตัวพื้นนี้จะส่งผลให้เกิดพลังงานนั่นเองครับ
ในอนาคตเราอาจจะพัฒนาให้นำพื้นเก็บพลังงานนี้ไป วางที่คนเดินพลุกพล่านอะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อเกิดการเดินผ่านก็จะเกิดการยุบตัวสามารถสร้างพลังงาน หรือไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นการเดินก็ได้ครับ อาจจะไว้ในลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยได้ครับจ่ายให้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้พลังงานต่ำที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นการพัฒนาจากพื้นชุดเก่าที่เป็นอาศัยหลักการเดียวกัน แต่ว่าให้มีการเหยียบลงไปแล้วเกิดการพลิกของแกนแม่เหล็กครับ จะสามารถ generate energy ออกมาได้มากมากขึ้นกว่ากว่าเดิมครับ
ท่านผู้ชมคะต้องชื่นชมนักศึกษารุ่นใหม่นะคะ ที่ทำให้เกิดนวัตกรรมดีๆทำให้การเดินนั้นสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ ซึ่งนวัตกรรมแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องส่งเสริมให้เยาวชนไทยเราได้คิดค้นและส่งเสริมสนับสนุนให้ต่อยอดมากขึ้นนะคะ วันนี้รายการพลังงานเพื่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง